ครับวันนี้เราก็มาแนะนำวิธีการใช้ประตูปีกนกนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับอาคารนี้เพิ่งทำล่าสุดครับเป็นผลงานล่าสุดดูจากตะเข็บนะครับ อันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตะเข็บด้านหน้าครับจะเสมอมากครับทางร้านพิสิทธิ์เจริญซาวจะดูให้เรียบร้อยอย่างนี้ครับการใช้งานของประตูปีกนกนะครับก็เปิดออกมาแล้วก็ยกขึ้นไปไกลๆหน่อยไหม
ไม่เห็นครับงั้นขอไกลหน่อย
ครับอ่ายกขึ้นแค่นี้เองครับการใช้งานไม่ยากเวลาลงก็ดึงลงมาธรรมดาครับแล้วก็ปิดไปธรรมดาแค่นี้ใช้งานง่ายมาก
อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ยกขึ้นปึ๊บ นะฮะ แล้วก็ลง ปึ๊บ แล้วก็ปิดเข้าไปบางร้านที่ทำจากที่อื่นมาแล้วมีปัญหาแวะมาแก้ที่ร้านเราได้นะครับเดี๋ยวดูตอนขึ้นนะครับเวลาขึ้นยกขึ้นอย่างนี้นะครับเวลาลงก้าวลงปึ๊บดึงลงมาปึ๊บแล้วก็ปิด เวลาออกเหมือนกันยกขึ้นปึ๊บ ก็ลงปั๊บ แค่นี้เองครับปิดง่ายมากครับจบครับ แม่